วันนี้คุณจวดหรือยังครับ มาดูสินค้าที่ร้านครับ มีราคาประหยัดมากมายครับ แล้วก็มีของแถม ของแจกมากมายครับ จวดครับจวด จวดครับจวดมีของแถมมากมายนะครับ โกต๋องตายสูงครับ ถ้าคิดถึงก็มาหาครับ เจอเจอ จ้า จวดครับจวดครับ